สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาใส่บั้งปลาซิวคือเก่าล่ะครับ คลองเก่าหมายเก่า มื้อนี้อาจสิมีฝนตกแหน่จักหน่อย บ่รู้สิหมานบ่ 10 หลังคือเก่าครับ ยังบ่ได้ยินเสียงเข้าบั้งเลย อีกจัก 30 นาทีพุ้นล่ะครับ ครึ่งชั่วโมง เฮาจั่งเก็บจั่งกู้ เสียงฝนก็ตกแฮงๆ พี่น้องเอ้ย ยังมาบ่ทันฮอด บือๆ อยู่ นี่หม่องผมใส่นี่ก็ริน ปกติถ้าฝนตกฝนรินปลามันบ่ค่อยเข้าไหมครับ ปลามันจะวิ่งไปตามสายน้ำ อ่ะ ลองเบิ่งครับ อีก 30 นาที ค่อยพ้อกัน